ดูฝีมือมาตามันแอบกัดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ขาดเลยเนี่ย ขาดกระจุยกระจายแล้วจะปั่นได้ไงจักรยาน เนี่ยเหลือ เหลืออยู่ข้างเดียว อีกข้างนี้มันเรียบร้อยไปแล้วเนี่ยทำยังไง อ้ายก็เสียงตาน้อยฟัง หังบ่มีปัญญาสอนน้อง คือบ่สอนน้องให้ยายแน่ว่ามาตาอย่ากัดอย่ากัดของยาย คือบ่บอกน้องคือบ่สอนน้อง หืม คือบ่สอนน้องให้ยาย หูนี่ฟังบ่นี่ หูนี่นี่ ฟังอย่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาฟังแล้วจำสอนน้องใหญ่แล้วสอนน้องให้ยายแน่ อันใดบ่ดีก็บอกก็สอนน้อง บ่แม่นเออออตามกัน บ่ต้องมาถอนหายใจ มันผิดนำกันทั้งคู่แล้วบ่บอกว่าสอน บ่แม่นน้องเฮ็ดผิดแล้วก็พาน้องไปเสี่ยง มิดอิมเสียมยามนั่น โอ้ยเมื่อย เมื่อยใจ แล้ว Yai Lin สิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง Yai Lin สิออกกำลังกำลังกายจั่งใดล่ะบาดนี้ หืม แฮงเป็นเบาหวานแฮงเป็นไขมันในเลือดอยู่ ต้องออกกำลังกายทุกมื้อพร้อมพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะกัดขาด เนี่ยเหลือฝั่งเดียวเนี่ย เหลือฝั่งเดียว โอ้ยเนาะ เมื่อยใจ ฝั่งนี่เรียบร้อย บ่เหลือคราบบ่เหลือซาก เนี่ย ไปหมด มันกัดจั่งใดของมันโอ้ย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  เมื่อยใจแท้เด้ค่ะพี่น้องเมื่อยใจหลาย เอ้ย อืม ยังบ่ย้านยายยังขึ้นมานอนอยู่ใกล้ๆยายอีกพี่น้อง ขนาดมันทำความผิดขนาดนี้นะ กัดของยายขาดจนออกกำลังกายบ่ได้เบิ่งมันยังมีหน้าขึ้นมานอนอยู่โซฟาใกล้ๆใกล้ๆยายอีก มันเกินไปบ่น้องมาตานี่ โอ้ยอยากฟาดเอาจักบาททีเด้โอ้ยถ้า ถ้าบ่เป็นหลานนะ กูสิฟาดนี่หัวสั่นหัวค้อนไปเลยเนอะมึงนี่ ศูนย์ศูนย์หลาย ศูนย์แห้งพี่น้อง